แปลปกฉลากออนไลน์มาแล้ว ออนไลน์แตก100 ล้าน 102 ล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำนะครับเรื่องราวของปกฉลากมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็แปลปกฉลากไปพร้อมๆกันนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะครับคำว่าติดตามนะครับอยู่ด้านขวามือนะฮะสีแดงๆนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะครับให้หายเป็นสีแดงนะฮะคุณผู้ชม จากนั้นก็กดไลค์นะฮะชูนิ้วโป้ขึ้นแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ไปยังนะครับแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะฮะ หรือท่านใดนะครับมีนะครับกลุ่มก็แชร์ลงเลยนะฮะคุณผู้ชม จากนั้นนะครับก็เลื่อนไปนะครับด้านขวามือไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ กด ปุ่ม Super Thanks นะครับเพื่อสนับสนุนช่องนะฮะคุณผู้ชมช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะ เพื่อจะได้หาข้อมูลนะครับมาแบ่งปันนะครับแล้วก็เสริมความรู้ไปในตัวนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะเวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวนะครับมาวิเคราะห์ปกฉลากไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับปกฉลากนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2566 นะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับสลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนนะครับชุมชนนะครับตลาดริมน้ำ เมืองแพรกนะฮะจังหวัดชัยนาทนั่นเองคุณผู้ชม จากภาพนะครับก็จะมีนะครับผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะฮะนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของนะครับผลิตภัณฑ์ด้านต่างๆนะครับของชุมชนที่นำ จัดทำขึ้นนะครับ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับ การบรรจุกระป๋องและบรรจุขวดนะครับไม่ว่าเรื่องของอาหารหรือสิ่งต่างๆนะครับ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับสิ่งเล็กๆแบบนี้แหละครับก็จะพัฒนาประเทศเราได้นะครับเพราะว่า เศรษฐกิจจะเข้มแข็งนะครับก็มาจากรากหญ้านะครับหรือธุรกิจเล็กๆนั่นเองนะครับขับเคลื่อนหรือธุรกิจ SME นะครับก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมก็ทำให้เราเศรษฐกิจนะครับบ้านเราแข็งตัวขึ้นนะฮะ เอาละครับก่อนจะไปวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคุณผู้ชม สำหรับนะครับ ปกฉลากในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ ที่ไปเกี่ยวข้องนะฮะกับ นะครับมา สวัสดีปีใหม่นะครับ 2566 แล้วก็มีกระต่ายแล้วก็มีเค้กนะฮะคุณผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแต้มก็เลื่อนขึ้นไปแค่1แต้มเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขท้ายลอตเตอรี่ก็คือ47นะฮะคุณผู้ชมแต่ ก็นะครับเลื่อนขึ้นไปเป็น57เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมก็ถือว่า ใกล้เคียงนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่า ท่านใดนะครับที่มีโชคนะครับ ก็ถือว่า มีดวงด้วยนะฮะก็ถือว่าได้ไปนะคุณผู้ชม สำหรับผลฉลากในงวดวันที่ 17 นะครับมกราคม พ.ศ. 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับย้อนหลังกันไปนะฮะคุณผู้ชม รางวัลที่1นะครับรางวัลละ6ล้านบาทนะฮะก็ได้แก่หมายเลขนี้นะฮะคุณผู้ชมก็คือ ในส่วนของนะฮะตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม 812519 นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลละ 4,000 บาทนะฮะ รางวัลละ 4,000 บาทนะครับก็มีอยู่ด้วยกันนะครับ2รางวัลนะฮะ รางวัลครั้งที่1นะครับก็คือในส่วนของหมายเลข 443 แล้วก็อีก1รางวัลก็คือ389นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับ ก็จะได้แก่หมายเลข นะครับ849นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของอีกหนึ่งรางวัลนะครับก็คือรางวัลละ 4,000 บาทเหมือนกันนะครับก็เป็นรางวัลเลขท้ายนะฮะ ก็คือ564นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลในส่วนของเลขท้าย2ตัวนะครับก็คือ47นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่านะฮะ ที่ผมแปลไปนะครับก็คือเลื่อนขึ้นแค่1แต้มเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชม ขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นไปนิดนึงนะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ปกฉลากไปพร้อมๆกันนะครับของงวดวันที่1เดือน266กันต่อเลยครับ ขออนุญาตนะครับเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะเอาแบบเรียวๆกันไปเลยนะฮะ แล้วก็นะครับขออนุญาตนะครับเขียนลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนนะครับคุณผู้ชม และดูง่ายขึ้นนะฮะ แปลปกสลากนะฮะ งวดนะครับวันที่1เดือน2 66นะครับ จากภาพนะฮะที่ผมให้ดูเบื้องต้นนะครับองค์ประกอบของภาพนะครับก็จะมีในส่วนของ นะครับเป็น คนนะครับ ในส่วนองค์ประกอบของภาพนะครับคุณผู้ชมมีคนนะครับ แล้วก็มี สิ่งของนะฮะ ในส่วนของนะครับตัวคนนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับจะแปลเป็น คร่าวๆก่อนนะฮะเป็นแนวทางก่อนนะครับเดี๋ยวการแปลหลักๆนะครับก็จะ ตามไปในคลิปวิดีโอหน้านะฮะคุณผู้ชม สำหรับคนนะครับก็คือ5นะครับ สิ่งของนะครับของก็คือ3นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ก็จะจับคู่นะครับเป็น5 3แล้วก็3 5ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ